สวัสดีครับคนชอบหวย Channel นะครับวันนี้มาดู ชุดบนนะครับชุดสองตัวบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ คนชอบหวย Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่อง น้องใหม่นะครับคนชอบหวยนะครับ ก็ผู้ติดตามยังไม่เยอะนะครับก็ สูตรเข้าดีนะครับแม่นมาตลอดนะครับ มีเข้ามีหลุดมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับ นี่ก็เข้าสองงวดนะครับหลุดไปงวดหนึ่งสองงวด กลับมาเข้าอีกสามงวดนะครับสี่งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ มีหกมีเก้านะครับมีหกเก้าอยู่นะครับแต่ว่า ตัวที่จับมาให้นะครับ ไปไม่ถึงครับ มาที่หกเจ็ดและหกแปดนะครับ ส่วนหกเก้า ไปไม่ถึงนะครับจับจับไม่ถึงหกเก้านะครับ จับแค่หกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะครับ แต่ว่าสูตรก็มีเข้านะครับ เข้าหกเก้าอยู่นะครับ งวดนี้มาพบ กับวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับ ก็ตัวเลขก็ได้มา เจ็ดห้า ศูนย์สองนะครับ เจ็ดห้าและศูนย์สองนะครับ ก็ เจ็ดห้า ศูนย์สองนะครับ ก็ตัวเลขก็จะบวกลบหนึ่งแต้มนะครับเจ็ดก็เป็นหกและแปดนะครับเป็นหกเจ็ดแปดนะครับส่วนห้าก็จะเป็น สี่ห้าหกนะครับ ศูนย์ก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสองก็จะเป็นหนึ่งสองสามนะครับ ก็จับชุดมาให้นะครับ จับชุดมาให้ก็เป็นหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า เก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับ แล้วก็ ตัวรองนะครับหกเก้าหกศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เป็นตัวรองนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะจับเองก็ได้นะครับ จับแถวบนกับแถวล่างอย่างนี้นะครับ จับเองก็ได้นะครับส่วน อาจารย์จับมาก็ตามนี้เลยนะครับลองแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไปดูเลยนะครับ ก็สถิติก็เข้าอยู่นะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สถิติเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็มีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าสูตรนี้ ใช้ได้ตลอดชีพนะครับ สูตรใช้ได้ตลอดชีพนะครับ มาตลอดนะครับมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับ ไม่ต้องไปตามคลิปหลายคลิปนะครับ บนก็คือบนนะครับ ก็มาล่างงวดที่แล้วก็มีศูนย์สอง ล่างอยู่นะครับแต่สูตรล่างของเราก็เข้านะครับอันนี้เป็นสูตรบนนะครับ ก็ ไม่ต้องไป ซื้อนะครับสูตรล่างของเราก็มีให้ดูอยู่นะครับ อันนี้เป็นสูตรบนนะครับ รอผลนะครับ รอผลเลยแคปหน้าจอได้นะครับแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะครับ จับมาให้ตามนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะจับเองก็ได้นะครับ แถวบนแถวล่างแถวบนแถวล่างนะครับจับ แถวละตัวนะครับ บนตัวล่างตัวบนตัวล่างตัวนะครับ จับเองเลยนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตร ใช้ได้ตลอดชีพนะครับไม่ต้องไป ดูคลิปหลายคลิปนะครับ คลิปเดียวจบนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอันนี้เป็นสองตัวบนนะครับ ชุดสองตัวบน แคปหน้าจอนะครับ นี่ก็ คลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ